นี่เยอรมันหรือมองโกเลีย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เยอรมัน Empire
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อเมริกา Kaiserreich ครับผม ก็ปกติแล้วในไทม์ไลน์หลักเนี่ยก็ เอ่อในโลกแห่งความเป็นจริงเลยดีกว่านะครับ ก็อเมริกาเนี่ยไม่เคยมีการรัฐประหารนะครับ แต่ในอ่า Kaiserreich นะครับ นายพลแม็กอาเธอร์นะครับแม็กอาเธอร์นะซีซ่าอเมริกันเนี่ย ดักลาสแม็กอาเธอร์ได้ทำการรัฐประหารอเมริกานะครับทำให้อเมริกานั้น เกิดเป็นสงครามสามฝ่าย มีฝ่ายใต้ ฝ่ายแปซิฟิก แล้วก็ ฝ่าย สหรัฐนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะได้รับความสนับสนุนจากแคนาดาด้วย ก็วันนี้นะครับผมจะมา เล่นนะครับฝ่าย ไอ สหรัฐเนี่ยให้ชนะนะครับ ก็ปกติแล้วเวลาเราเล่น Kaiserreich นะครับ ไอแปซิฟิกนะครับจะชนะตลอดเลย แต่รอบนี้ผมจะทำให้ อเมริกานะครับ สหรัฐไอธรรมดาเนี่ยชนะ โอเค ก็ผมก็มีเทคนิคอ่าสอนให้อยู่นะครับ ก็คือ ให้เราตีเมืองเป็นหลักนะครับ อ่าก็คือ โดยเฉพาะนายพลคนเนี้ย โอมาแบดลี่เนี่ยตีเมืองหนักมากครับ นี่ขนาดโดนบัฟลบนะเนี่ย โอ้โห ตีสามร้อยอ่ะ แล้วก็ให้ใช้นายพลนะครับของแบบว่าฝ่ายเยอรมันนะ แบบว่าพวกเออร์วินรอมเมลเนี่ยตีเมืองนะครับ คือ unit มันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราเน้นตีเมืองดีกว่า ผมว่า โอเค ที่ไอช่วงแรกๆมีนายพลอะไรใส่มาให้หมดครับ เอามาให้หมดครับผม เดี๋ยวอันนี้ลีฟนะครับ โอเค ก็ใส่มาให้หมดเลยนะครับ เอาละ แล้วก็ยึดนะครับ ยึดเมืองไป เฮ้ย อันนี้ผมลืมเปิดเสียงเอฟเฟกต์ไปเนี่ย โอเค ก็นะครับ ไปต่อครับ โอ้โห เสียงดังเกิน ถ้ามีเสียงแล้วรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะ นะครับ เราอมท่าเรือตรงนี้ก่อน เราต้องรีบยึดเมืองนะครับ เป็นหลักสำคัญนะ โอเค เดี๋ยวตัดภาพ ไปตอนที่ผมใกล้จะชนะแล้วก็แล้วกันนะครับ เอ๊ะ ไม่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 ตัดภาพ เดี๋ยวเล่นให้ดูแบบนี้แหละ มาครับผมใน turn ที่สามนะครับ ก็สถานการณ์นะครับของเราก็ อ่ะดีขึ้นแล้วนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็จะได้มี buff อะไรเพิ่มเติมนะครับ ที่เก่งกว่านะครับ แบบว่ากว่าเดิม มันก็จะทำให้เราแบบว่ายึดเมืองต่างๆได้ไวขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ก็แคนาดาเริ่มมาช่วยเราตีรัฐแปซิฟิกละอ่ะอันนี้ผมก็คิดไว้หมดแล้วนะครับ ทุย <laughs> มาครับ รีบจัดการในพวกฝั่งใต้ให้เร็วที่สุด เอาละครับผมมาครับ ตัดมาที่ turn ที่แปดเลยนะครับ ในที่สุด ก็มาดูสถานการณ์ทั่วโลกบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ครับเยอรมันโดนรัสเซียบุกถึงมอสโกแล้ว ส่วนเยอรมันก็บุก เอ่อไอ้รัสเซียบุกถึงมอสโกเหมือนกัน มาอะไรกับเนี้ย แล้วมาดูที่ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นก็นะยังไม่มีการยกพลขึ้นบก ส่วนผมก็ อ่าโดนญี่ปุ่นล้อมนะครับ ก็ผมยังเหลือรัฐแปซิฟิกของอเมริกาต้องจัดการนะครับ ในที่สุด ซิลิเคตครับไปแล้ว ก็นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ อ่าอเมริกาของเราเริ่มมั่นคงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการยึดทวีปอเมริกาทั้งหมดนะครับ ให้เป็นของเรา ก็นะครับ ไปลุยกันเลย เอาแล้วผมก็ตัดมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ ก็นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็นะผมสามารถยึดแอฟริกาใต้นะครับ ให้เป็นฝั่งเดียวกับผมหมดแล้ว ส่วนในแอฟริกาก็นะครับ ผมได้ทำการใช้พลร่มเนี่ยกระโดดร่มลงไปนะ เพราะว่า เมืองมันว่างนะครับ เออเมืองมันว่างจริงๆนะไม่มีค่อยมีไม่ค่อยมีใครกันนะครับ ผมก็เลยส่งคนมายึดซะเลยนะ อ่า แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ เมืองมันว่างเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยส่งคนโดดร่มโดดร่มมาเนี่ย เดี๋ยวมันใช้แค่โดดร่มนะ ส่วนที่มิดเวย์ ไม่ไม่ไม่ใช่สิฮอนโนลูลู ฮาวายนะครับ ก็ กองทัพญี่ปุ่นก็ล่าถอยไปแล้วนะครับ ถือเป็นชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่นะครับของกองทัพสหรัฐอเมริกา ถ้าถามว่าผมทำได้ยังไง ผมไม่ได้ใช้สูตรนะครับ ผมก็ ความพยายามอะเนาะเออ เฮ้ย เสียงดังไปปะเนี่ย ดังไปแน่ๆ โอเคนะครับ สเปนอยู่ฝั่งไหนวะ ไม่ใช่อยู่ฝั่งผมอะ โอเค เอาท่าเรือมันมาครับ เอาละนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการบุกสู่ยุโรปนั่นเองครับผม ผมจะบุกเข้าทางอเมริกาก็แล้วกันนะ นี่ทางแอฟริกาก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยว ยกพลขึ้นบกที่อิตาลี เออไม่ต้องยกพลขึ้นบกหรอก โดดร่มก็ได้ เอาละขอตริโปลีก็แล้วกันนะ เรียบร้อยครับ ประเทศ เอ่อ ซีรันซีรีไนคาเหรอ เออช่างมันเถอะ ไปครับ ขอ ขอเมืองหน่อยนะเพื่อน ขอโทษ เอาละครับ เราบุกมาถึงยุโรปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เงินเราไม่มีนะ <laughs> แล้วก็ยังมี เอ่อ เยอรมันนะครับ อยู่ใน แอฟริกาบางส่วนนะที่ผมยังจัดการมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับ อืม ส่วนในแปซิฟิกก็ตอนนี้เงินก็ไม่มีนะครับ อ่า ตอนนี้ทรัพยากรค่อนข้างขาดแคลนนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเราเล่นมาจนถึงแบบว่าช่วงนี้เนี่ย ก็ขอให้เก็บทรัพยากรไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้นิวเคลียร์แน่นอนครับ ส่วนรัสเซียเนี่ย ก็นะครับ อย่าไปหวังพึ่งว่ามันจะยึดเบอร์ลินได้นะ หลาย turn แล้วนะครับ เบอร์ลิน อุตส่าห์เบอร์ลินว่างนะ มันจะไม่เอาคนเข้าไปเลย นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็ เอ้ย หลังจากนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยจัดการแอฟริกานะครับ พร้อมกับ จัดการยุโรปไปเลยครับ ส่วนแปซิฟิกเนี่ยมันจะจัดการเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่า พูดตามตรงนะ มันจะแพ้แล้วอ่ะ อ่ะนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ตัดภาพไปตอนที่จัดการแอฟริกาเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับ โอเค ไป เอาละผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแล้วนะครับ กับฝ่ายพันธมิตรของเราก็คือ ผมนะครับได้ใช้พลโล่เนี่ยกระโดดลงที่เบอร์ลินสำเร็จแล้วครับผม โอ้โห อเมริกา ยึดเบอร์ลินครับผม อืม ไม่ใช่รัสเซียนะ อเมริกาครับ ส่วนในแอฟริกาเนี่ยเหรอ ก็เกือบหมดแล้วแหละ เกือบจะหมดละ ส่วนในแปซิฟิกนะครับ ก็ อ่า เอเชียนี่มันยึดแทบจะทั้งเอเชียเลยนะเนี่ย คือถ้าออสเตรเลียอยู่ฝั่งมันเนี่ย ผมว่าผมแพ้ไปนานละนะครับ โอเคนะครับผม เอาละ มันก็ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะสำหรับการเล่นอเมริกาเนี่ย แต่ศัตรูมันเยอะนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ เหมือนที่พูดไว้ครับ ตอนผมจัดการกับแอฟริกาได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ไป เอาแล้วผม อ่า ด้วยความมุ่งมานะของข้าพเจ้า อ้าว เอ้า โอ้โห มึงอยู่นี่นี่เอง โอ้โห หาอยู่ตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องใช้สูตร ตอร์ปิโด แต่ครับ ลาก่อน ไปแล้วครับผม Middle เฮ้ย มันควรจะเขียนว่า Middle ใช่ไหมเถอะ Middle Africa ครับผม โอเค ผมเคลียร์แอฟริกาเสร็จละ ต่อไปนะครับ ก็จะเหลือตะวันออกกลาง อินเดีย ยุโรป แล้วก็เอเชีย เอาแล้วผมตัดภาพมาตอนที่อ่าเรานะครับ สามารถยืดยุโรปนะครับ ทั้งหมดเกือบทั้งหมดไปได้แล้วนะครับ ก็อังกฤษอะไรก็แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเหลือไอ้พวกออสเตรียฮังการีเก่านะครับ ยูเครน แล้วก็เยอรมันอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่า ยาวนานมากครับ ยี่สิบเก้า turn เลยนะ ทางฝั่งของเอเชียก็นะครับ ญี่ปุ่นกำลังโดนลุมอย่างหนักเลย โอเค ส่วนไทยของเราไม่เหลือไปตั้งนานแล้วนะครับ เอาละนะครับ แผนการขั้นต่อไปเราก็จะทำการบุกเข้าตะวันออกกลางเลยนะครับ ตูม โห แรงมากเลยเนี่ย นี่เป็นไง มันแรงอยู่นะเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการถึงไอ้เมืองนี้ เดี๋ยวอัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไปอ่า ในที่สุดครับผม มาแล้ว ก็เรียบร้อยไปครับ สำหรับอินเดีย ก็ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ก็ผมบุกถึงเอเชียไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะปลดปล่อยนะครับ ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็รุกเข้าจีน จากนั้นก็จบเกมครับผม โอ้โห ถือว่าสนุกนะ สำหรับ อ่า สามสิบกว่า turn มาเนี่ย ก็มาครับ เหลืออีก อีกนิดเดียวละนะครับ ผมก็จะชนะละ โดยเทคนิคของผมนะครับ ก็คือ หลายคนจะยังไม่รู้นะครับ แต่เทคนิคของผมนะครับ ก็คือการใช้เครื่องบินครับ โอ้โห อือหือ ก็ตัดภาพมาตอนที่สงครามใกล้จะจบแล้ว ทหารทุกคนก็กำลังจะถูกลืมแล้วนะครับ มาครับผม โอเค ตอนนี้ ผมก็เลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สงครามใกล้จะจบแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทำอะไรให้มันน่าจดจำเลยนะครับ สำหรับสงครามครั้งนี้ ก็เนื่องจากว่านะครับในสงครามโลกที่สองจริงๆเนี่ย มันได้มีการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวที่ผมจะทำก็น่าจะเป็น ปกติมันจะต้องฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิใช่ไหม แต่รอบนี้ผมเอาเป็นปักกิ่งครับ
โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม หนึ่งพันกว่า damage อะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอทดสอบอีกลูก ขออีกลูก ขออีกลูก เอาเป็น เอ่อ ชงกิง โอ้โห แปดร้อยกับพัน เฮ้ย โคตรแรง เฮ้ย โคตรแรง เดี๋ยว เยอรมันมันเหลือที่ไหนอีกวะ น่าจะหมดแล้วนี่ อ๋อ อูรันบาตอร์นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาปิดฉากเยอรมันกันเลยครับผม เอาไปกัน นี่เยอรมันหรือมองโกเลีย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เยอรมัน Empire Kaiser ไปแล้วครับ ก็ จะเหลืออีกแค่ไม่กี่ประเทศสุดท้าย เฮ้ย ผมคิดอะไรสนุกสนุกออกอ่ะ คือผมจะมาทำปณิธานของไอ้นายพลของญี่ปุ่นเว้ย คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยควรจะเป็นควรจะเป็นประเทศสุดท้ายที่เขาควรจะสู้ด้วย เพราะฉะนั้นผมจะเป็นประเทศสุดท้ายนะครับ ที่จะสู้กับญี่ปุ่น หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผมจะ จัดการประเทศพวกนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยสู้กับญี่ปุ่นประเทศสุดท้าย เออ มันจะได้เหมือนในสงครามของจริงอ่ะ โอ้โห อันนี้ อันนี้แรงมาก โอเค สู้ต่อไปครับ มา นิวเคลียร์อีกสองลูก เอาลงที่ไหนดี นี่เลย อันนี้น่าจะถึก โอ้โห ถึกยังไงก็ไม่รอดครับ โอเคเลย ลูกสุดท้ายละ เชื้อโคตรมันเลยว่ะ <laughs> เอ่อ นั่นกิ้ง นั่นกิ้ง นั่นกิ้งนี่ค่อนข้างจะหนาเนี่ย ไม่แน่ ไม่น่าแตกภายใน turn เดียว เฮ้ย เรียบร้อยครับ ชิง โอ้โห เหลืออีกแค่สองประเทศสุดท้ายครับ โอเค ไปต่อ เอาแล้วผมตัดภาพใน turn สุดท้ายนะครับของ <sighs> เกมนี้นะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ และความรู้สึกเหี้ยๆนะที่มอบให้กัน โอเคครับ มา ทิ้งระเบิดกันหน่อย ไปแล้วครับ เอ โอ จี เหลืออีก เมืองสุดท้ายนะครับ เมืองสุดท้ายแล้ว โตเกียวทิ้งระเบิดหน่อย บูซานนะเนี่ย เออ เมืองที่ญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้ ก็นะครับ จบ ใกล้จะจบแล้วครับ อีกแค่คลิกเดียวก็จะจบ ก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับ เอ่อ จากรัฐประหารในวันนั้นนะครับ สู่มหาอำนาจที่โคตรจะใหญ่ในวันนี้ ผมไม่ขอบุกรัสเซียก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะนาน ในเมื่อเรื่องทุกอย่างนะครับ มันจบ มันเริ่มต้นที่พลร่ม ก็ขอให้มันจบที่พลร่มครับผม ไป ลาก่อน เรียบร้อยครับผมมาครับ โอ้โห อเมริกา kaiserriech นะครับ จบไปแล้วภายใน part เดียวนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม